سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ หรุ่มถือว่าเป็นเมนูอาหารว่างไทยโบราณที่มีลักษณะคล้ายกับล่าเตียง ต่างกันที่หรุ่มใช้การกรอกไข่เป็นแผ่น แทนที่แผ่ไข่เสิร์ฟเป็นคำๆ ทานกับข้าวสวยหรือว่าทานเป็นของทานเล่น ก็อิ่มอร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของหรุ่มก็จะมีไก่สับละเอียด1ถ้วยตวง กุ้งสับละเอียดครึ่งถ้วยตวง หอมใหญ่สับเศษ1/4ถ้วยตวง ถั่วลิสงคั่วบุบเศษ1/4ถ้วยตวง น้ำปลา2เศษ1/2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ ไข่เป็ดตีให้เข้ากัน 4 ฟอง พริกชี้ฟ้าแดงซอยเป็นเส้นๆ ผักชีเด็ดเอาแต่ใบนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะนำน้ำมันใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟ ก็ให้ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้ลงไปผัด จนหอมนะคะ จากนั้นก็ให้ใส่ไก่สับละเอียด 1 ถ้วยตวง กุ้งสับละเอียดครึ่งถ้วยตวง แล้วก็หอมใหญ่ลงไปผัดให้สุก
Muslims unite to worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace. Muslims are singing praises to
ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ผัดให้เข้ากัน
Families are gathering, remembering
จากนั้นให้ใส่ถั่วลิสงคั่วบุบ
love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you.
ผัดจนงวด แล้วก็แห้งจึงปิดไฟ ต้องผัดให้แห้งเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวจะห่อยากอะค่ะ ต่อมานะคะให้ตั้งกระทะบนไฟร้อนๆปานกลางนะคะ แล้วจึงทาน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อน พอกระทะร้อนใช้มือจุ่มไข่ แล้วก็สะบัดให้เป็นตารางขนาดใหญ่พอห่อได้1คำนะคะ หรือจะใช้เป็นกรวยก็ได้นะคะ ที่สะบัดไปมานะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นตารางอะค่ะ พอไข่สุกแล้วก็ค่อยๆแคะขึ้นมาวางพักไว้บนจาน ทำเช่นนี้จนไข่หมดนะคะ ขั้นตอนการห่อก็คือนำแผ่นไข่ที่ทำไว้วางบนพื้นเรียบที่สะอาดนะคะ จากนั้นให้วางพริกแดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีลงที่กลางแผ่นไข่ แล้วก็ตักไส้พอคำนะคะ วางทับบนพริกแล้วก็ผักชี แล้วก็พับห่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ห่อจนหมดนะคะ แล้วจึงจัดใส่จานตกแต่งหน้าด้วยใบผักชี เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะเป็นของว่างทานเล่นก็ได้ค่ะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลนะคะ วันนี้หมดลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ายังคงมีอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ